บันทึกการต่อต้านรัฐประหารในพม่าวันที่ 23 กันยายน 2565 ภูมิภาคชาติพันธุ์ในรัฐคะฉิ่นไฟ PDF Myo Hla ในเมือง Shwegu ได้โจมตีกองกำลังทหาร 100 นายขณะที่พวกเขากำลังข้ามแม่น้ำอิระวดีในเรือ 4 ลำเมื่อวานนี้ PDF จมเรือ 3 ลำจมน้ำ 27 นาย นำส่งรพ.บาดเจ็บ 5 รายทหารได้ยิงปืนครกเข้าไปในชุมชนพลเรือนใกล้ๆของโมสิตฆ่าเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และทำร้ายคนหลายคนและทำลายบ้านเรือนบางส่วนในพื้นที่ Karenni การต่อสู้ครั้งล่าสุดของ Mobye เข้าสู่วันที่ 5 ในเช้าวันนี้ด้วยการสู้รบที่ดุเดือดระหว่างกองกำลังของรัฐบาลเผด็จการที่บุกเมืองและกองกำลังป้องกัน Karenni การต่อสู้เมื่อวานนี้กินเวลาตั้งแต่ 14 นาฬิกา ถึง 18 นาฬิกาและพลซุ่มยิงชาว Karenni สังหารทหารไป 3 นายกองกำลังกะเหรี่ยงก็ยิงครกด้วยและกระสุนปืนครกขนาด 120 มิลลิเมตร 2 นัดยิงโดนตำแหน่งรัฐบาลทหารบนเนินเขาโดยตรงไม่ทราบจำนวนผู้เสียชีวิตจากรัฐบาลทหารจนถึงตอนนี้การระดมยิงครกของรัฐบาลทหารครั้งล่าสุดไม่ได้ทำให้ชาวกะเรนนี่บาดเจ็บล้มตายอีกต่อไปในเมืองเดมาโซของรัฐกะเรนนี่กองกำลังของคาเรนนี่ประสบความสำเร็จในการจุดไฟเผาคลังอาวุธของรัฐบาลทหารด้วยการยิงครกเมื่อวานนี้การปลอกกระสุนอย่างต่อเนื่องขัดขวางกองกำลังทหารจากการดับไฟได้ยินเสียงระเบิดมาจากอาวุธที่เก็บไว้และคาเรนี่ประเมินว่าอาวุธและกระสุนส่วนใหญ่หรือทั้งหมดในคลังถูกทำลายในเมือง kawthoolei ชาวกะเหรี่ยงรัฐบาลทหารได้ดึงทหาร 200 นายออกจากอำเภอมูตอรอเมืองปาปุนบนแผนที่พม่าและส่งพวกเขาไปยังอำเภอเคเลอลอเวทูตำบลเกียกยีบนแผนที่พม่าซึ่งเป็นที่ที่มีการสู้รบประจำวันและรัฐบาลทหารกำลังทิ้งระเบิดด้วยเครื่องบินไอพ่นและเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียผู้คนกว่า 10,000 คนต้องไร้ที่อยู่อาศัยจากความรุนแรงในอำเภอ kawthoolei ดูท่าทูเมืองใจโตบนแผนที่พม่ากองพลที่ 1 ของกองทัพกะเหรี่ยงซุ่มโจมตีขบวนทหารที่เข้าเขตจากตำบลวาวในเขตพะโคเมื่อวานนี้ระเบิดรถบรรทุกเสียหายและสังหารทหาร2นายในเขตมิวทรอเมื่อวันที่ 21 กันยายนกองพลทหารกะเหรี่ยงที่ 5 ซุ่มยิงทหารของรัฐบาลเผด็จการจากค่ายแม่เหวยซึ่งกำลังดึงเสบียงบรรทุกที่ตกลงมาจากเฮลิคอปเตอร์กองพลที่ 5 ได้ตัดเส้นทางดินไปแม่เหวยเฮลิคอปเตอร์ได้ทิ้งระเบิดในพื้นที่ก่อนออกเดินทางวันรุ่งขึ้นกองพลที่ 5 ซุ่มโจมตีกองกำลังทหารบางส่วนที่สะพานใกล้เมืองปาปุนที่ถูกยึดครองมีผู้เสียชีวิต2รายบาดเจ็บ3ราย ในรัฐอาระกันกองทัพอาระกันยังคงต่อสู้กับรัฐบาลเผด็จการการต่อสู้ครั้งใหม่เกิดขึ้นในเมืองหม่องดอเมื่อวานนี้แต่ยังไม่มีการรายงานผลในรัฐมอญผู้บริหารเผด็จการทหารได้ยึดทรัพย์สินของบ้านส่วนตัว 80 หลังและตั้งข้อหาปลุกระดมเจ้าของบ้านในความผิดฐานเป็นส่วนหนึ่งของพรรคการเมือง NLD ส่วนใหญ่ก่อนรัฐประหาร DVB ระบอบการปกครองที่ขาดแคลนเงินสดอย่างมากกำลังประดิษฐ์ข้ออ้างที่จะยึดทรัพย์สินของบุคคลร่ำรวยธุรกิจและพลเมืองธรรมดามากขึ้นในเมืองเย่ฟิอูเมื่อวานนี้ PDF โจมตีจุดตรวจของรัฐบาลทหารแต่นักสู้ PDF 2 คนเสียชีวิตในการสู้รบทหารพลัดถิ่น ที่ค่ายทหารเจที่ถูกกองทัพกะเหรี่ยงยึดเมื่อวันที่ 20 กันยายนในเขต kawthoolei ดูปลายาตำบลคอคาเรกอตามแผนที่ของพม่าค่ายถูกปิดล้อมมานานกว่า 20 วันแล้วแม้แต่น้ำก็ไม่อาจไหลได้ในระหว่างนั้นทหาร 6 นายผู้รับมอบฉันทะ BGF ได้แปรพักไปยังกองทัพกะเหรี่ยง การรณรงค์ก่อการร้ายหมู่บ้านเผือกเอิร์ธเอิร์ธในเมืองเมียวงเขตสากายทหาร 100 นายบุกหมู่บ้านนาเบตเมื่อวานนี้ยิงปืนครกและปืนสังหารพลเรือนอย่างน้อย1รายและทำให้ชุมชนลุกเป็นไฟผู้อยู่อาศัยในนาเบตและหมู่บ้านใกล้เคียงกำลังหลบหนีจากการโจมตีซึ่งได้รับแจ้งจากข้อมูลจากสายลับต้าหลันถึงรัฐบาลเผด็จการกลุ่มผู้ก่อการร้ายของรัฐบาลทหารได้เผาหมู่บ้าน 13 แห่งในเมืองแทนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเผาทั้งเป็น10 คนในเมืองปากกกุในเขตมาเกวกองกำลังของรัฐบาลทหารกำลังเผาหมู่บ้านมิเทียทเซโกนและแทนชาวบ้านบางคนถูกลักพาตัวและสังหารแต่ตัวเลขยังไม่เปิดเผย กองกำลังป้องกันประชาชน TDFS ในเขตสากายฝ่าย PDF ในท้องถิ่นได้โจมตีกองทหารของรัฐบาลทหารในช่วง2 วันที่ผ่านมาในเมืองกะตะเมื่อวานนี้พวกเขาวางระเบิดขบวนทหาร 70 นายทำให้มีผู้บาดเจ็บไม่ทราบจำนวนซึ่งถูกนำส่งโรงพยาบาลด้วยยานพาหนะ2 คันวันก่อนไฟ PDF ใช้ระเบิดข้างถนนในขบวนทหาร 50 นายและตามด้วยระเบิดโดรนขบวนถูกบังคับให้หันหลังกลับเฮลิคอปเตอร์เข้ามาช่วยเหลือทหารในเมืองทามูไฟ PDF ในท้องถิ่นได้ซุ่มโจมตีขบวนรถ 6 คันและทหาร 80 นายเมื่อวานนี้ทำให้เกิดการสู้รบด้วยปืนซึ่งทหาร 12 นายเสียชีวิตผู้รอดชีวิตฝังพวกเขาไว้ในป่าแล้วเดินต่อไป ในเมืองเวทเลตไฟ PDF ได้จุดชนวนระเบิดริมถนน 6 ลูกบนขบวนรถรวมถึงรถหุ้มเกราะ 2 คันเมื่อวานนี้ยานพาหนะ 1 คันได้รับความเสียหายเกินกว่าจะขับได้ในเมืองมิงกินไฟ PDF ได้เปิดฉากยิงที่ด่านของรัฐบาลทหารที่ท่าเรือแม่น้ำสังหารทหาร 4 ราย หน่วยปฏิบัติการพายุซอ HT ในเขตเทศบาลตำบลตีเจียงไฟ PDF ได้ระเบิดจุดตรวจของรัฐบาลทหารที่ทางเข้าเมืองตีแจงทำให้ทหารเสียชีวิต 2 นายและบาดเจ็บ 1 ราย ปกติมี 5 ตัวกองกำลังของรัฐบาลทหารบุกเข้าไปในไฟ PDF ขนาดเล็กแห่งหนึ่งของเมืองเมียงซึ่งก็คือกองกำลังกองโจรซามานีเมื่อวานนี้จับกุมสมาชิกได้ 8 คนและสังหารไป 1 รายประสบการณ์มีมาว่ารัฐบาลทหารทรมานและสังหารเชลยศึกในเขตมาเกลกองกำลังป้องกันประเทศชินได้โจมตีกองกำลังทหาร 100 นายในหมู่บ้านอพตำบลเซตุตอตะยะเมื่อวานนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต 5 คนกองทหารกักขังประชาชนในหมู่บ้านอพและมินดินไม่ให้ออกไปและได้ลักพาตัวตัวประกัน 45 คนซึ่งขณะนี้ไม่ทราบที่อยู่ในเขตอิรวดีตำรวจจราจรของรัฐบาลทหารกำลังกักขังผู้ขับขี่รถยนต์ที่พวกเขากล่าวหาว่ามีการละเมิดกฎจราจรเล็กน้อยและเรียกร้องค่าไถ่จำนวนมากสำหรับการปล่อยตัว สงครามเมืองในย่างกุ้งเอกสาร PDF ในเมือง2ฉบับได้ทิ้งระเบิดบังเกอร์2ชั้นแห่งใหม่ของคณะรัฐบาลทหารที่สี่แยกหลักในเมืองมายังโกนวันนี้ผู้บริหารเผด็จการทหารและดาลัน2คนถูกลอบสังหารเมื่อวานนี้ที่เมืองมายังโกนไฟ PDF ในเมืองทองว่าได้ยิงระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตร เข้าไปในสถานีตำรวจที่นั่นในเมืองโมนี่ว่าเมืองหลวงของเขตสเกอิงไฟ PDF ในเมืองได้ทิ้งระเบิดที่ป้อมตำรวจที่ดูแลโรงเบียร์ที่รัฐบาลทหารเป็นเจ้าของเมื่อ2วันที่แล้ววันที่ 21 กันยายนทำให้ตำรวจเสียชีวิต2นายและทหาร1นาย